ครับวันนี้มีเมนูครับ เนื้อพันเข็ม เห็ดเข็มครับเห็ดเข็ม เห็นก็เนื้ออันนี้มักเรียบร้อยครับ รับรองครับรสชาติอร่อยแน่นอนครับ พอดีไปซื้อทานมาเรียบร้อยแล้วครับ
นี่เป็นน้องแค่ว่ามือใหม่
โอเคครับเดี๋ยวต้องทำทำการย่างครับเนาะ มันจะได้หอมแล้วก็ อร่อย เหนียวขาครับเหนียวขากับแก้มเด้อนี่นะครับ โอ้กำลังย่างเลยครับ พอดีว่าพรุ่ง มันผูกเป็นวันหยุดด้วย โอเคครับน่า หนุ่มน้อย ผู้ เผาเตา ไม่ให้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ อร่อยแน่นอนป้าแต่มันนักนักอยู่ครับ การย่างต้องใช้เวลาครับ แล้วก็มักมันจะได้รสชาติ บางคนย่างย่างปุ่นย่างเพ่เนาะ <coughs> เฮ็ดแต่มันดิบผมเนาะ บาง ถ้าว่ามันบ่สุกก็ยังว่าเด้อครับ มันไข่อะเลียอะเลียนเหนียงคอ <laughs> การ การย่างไอ้เห็ดเข็ม เนื้อพันธุ์เห็ดเข็ม โอเคครับ อันนี้คือผู้
สวัสดีครับ
ผู้ดูแลนะครับสวัสดีครับก่อนนะครับ ไอ้อย่าให้อย่าให้ไหม้นะครับ
เอาแบบไม่ไหม้
โอโอเคโอเคก่อนห้ามเพิ่งไหม้นะครับ อ๋อ โอเคครับดูการย่าง เนื้อพันธุ์เห็ดเข็มครับ
เอาแต่มันน่ากิน
ผมได้ลอกกินอย่างเดียวครับถ้าคนย่างปลาเลย แม่ครัวมาย่างพร้อม โอเคครับผม ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ครับขออภัยครับเนาะว่าคลิปปิดท้ายมันบ่มี บ่ทันได้ลงครับพอดีมันหมดเหตุก่อน <laughs> พอดีว่าไอ้ย่างย่างแล้วอ่ะกินกันไปเนาะ มันหมดเหตุก่อน <laughs> บ่ทันได้ลงครับ ขอสมาและอภัยเดิมเนาะว่าการกินเนาะป่าแต่ว่ารสชาติสุดยอดครับ บ่ทันได้ลงหมดเดี๋ยวก่อนครับผม <laughs> บ่ทันไอ้ละอ่อนน้อยทางทางแม่ครัวเนาะ เหมาะเหมาะเหมาะเนาะ ลืมดาว <laughs> หมดเดี๋ยวก่อนโอเคครับผมเนาะเดี๋ยวจะได้คลิปหน้าที่ผมลงมาเนาะ จัดเต็มครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมขอให้นะครับเนาะครับผมครับสวัสดีครับ